สวยมันจะเอาผือก่อน
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel สบายดีจ้า น้องตุ๊กหากะเลิกเฮียนเนาะทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตุ๊กเด้อ คือมื้อนี้น้องตุ๊กหากะไปโรงเรียนมา น้องตุ๊กแบกเข้าตลาดเนาะทุกคน ช่วงนี้คือแบบฝนตก ฝนตก ฝนตก ฝนตกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็กำลังฝนตกเลยทุกคน ดีแต่ว่าได้แวะเข้าตลาดแท้ละสิบ่มีหยังกินเนาะทุกคนเนาะ นี่ฝนกำลังตกเลย ฟ้ามืดมืด เดี๋ยวนี้ประมาณ 5 โมงแล้วเนี่ยทุกคน เนี่ย ทุ่งนานั่นก็เริ่มเขียวแล้วเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าได้ดำแล้วทุกคน ดำบางเสาร์แล้วนี่เนาะทุกคนเนาะ เสาร์อาทิตย์แล้วนี่เนาะทุกคน เสาร์อาทิตย์แล้วนี่น้องตุ๊กก็เลยคิดเมนูหนึ่งออก คือช่วงหน้าฝนนี่เขาจะต้องกินหน่อไม้กับเห็ดเนาะทุกคนเนาะ เมนูเห็ด เห็นอันน้องอูแกงอัน เห็ดแจ่ว เห็ดปวกเนาะ ป้า กับเห็นอันหมู่ของตุ๊กอยู่บ้านหั้นนะ ไปเก็บเห็ดคือแบบได้หลายๆ จะมีเห็ดกอ เห็ดถ่าน เห็ดอันมันเป็นใบสีแดงๆ หั้นนะทุกคน แล้วก็เห็ดปวก ช่วงนี้เห็ดละโงก เห็ดอันเดอ เห็นคลิปแต่ละคนคือแบบเป็นตาแซ่บขนาดเนาะทุกคนเนาะ เห็นอันเขาเฮ็ดคลิปเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ บักหลาย แบบ โอ้ย กินคือเป็นตาแซ่บ เป็นตาอันนั้น น้องตุ๊กก็เลยไปซื้อเห็ดเผาะ เห็ดเผาะปลอมดอกว่ามาแกงเนาะทุกคนนี่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะใหญ่เด้ เห็ดเผาะปลอมนี่นะทุกคน แทนกันเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเห็ดเผาะหั้นมันราคาสูงมาก ราคาสูงเนาะ ราคาแบบมันแพงนะทุกคน ก็เลยกินเห็ดเผาะปลอมไปก่อนเนาะทุกคน เพราะเคยกินครั้งหนึ่งในชีวิต คือไปกินนำอูคำบอก ที่อยู่อันบ้านของอันพี่น้องเราแหละทุกคน ก็แต่โดนๆ ตั้งแต่สมัยน้องตุ๊กเฮียนสั้นสูง เฮียน ปวส กับน้องอูพู้นแหละทุกคน มื้อนี้น้องตุ๊กก็เลยสิมาเฮ็ดแกงหน่อใส่เห็ดเผาะปลอม <laughs> หรือว่าเห็ดเฟืองนั่นเองเนาะทุกคน แกงหน่อก็แกงหน่อแบบไทยเวียงจันทน์เด้อทุกคน ข้าวเมืองตาหลิ่ว หลิ่วตาตามเนาะทุกคนเนาะ แกงแบบใส่ข้าวเบือ แล้วก็ใส่ยานาง ใส่ผักขะแยง ถ้าว่าอยู่เวียงจันทน์นี่น้องตุ๊กกิน แต่ว่าอยู่ซำเหนือคือแม่บ่กินผักขะแยงนั่นเองเนาะทุกคน แม่พุดบ่กินผักขะแยง ก็เลยเพิ่นก็บ่มักแกงแบบขุ่นๆ เนาะ เพราะว่าไทเหนือแกงหน่อใส่แป้งนัว แกงหน่อใส่เกลือแป้งนัว แต่อยู่เวียงจันทน์นี่คือแกงหน่อใส่ยานาง ผักขะแยง <laughs> กินเข้าไปแซ่บดีค่ะ มีคู่กินนี่อันใดก็แซ่บ มีคู่กินหลายๆคนอันใดก็แซ่บเนาะทุกคนเนาะ แต่เดี๋ยวเฮาไปลงมือเฮ็ดลงมือกันเลย เฮ็ดแกงหน่อไม้แบบเวียงจันทน์นะ ใส่เห็ดเผาะปอม ที่จริงก็อยากกินเห็ดเผาะกับเห็ดปวกอยู่ แต่ราคามันแพงสำหรับเฮาโพด เฮาก็เลยเหมาะสมแก่การกินเห็ดเผาะปอม แต่ว่าเห็ดเผาะปอมนี่ก็แพงนะทุกคน 20,000 เด้นี่ 20,000 เด้นี่ บ่ได้น้อยๆเด้ บ่ได้น้อยๆเด้ ราคาก็สูงอยู่เด้นี่ นี่คือเห็ดเผาะปอมนั่นเอง <laughs> หรือว่าเห็ดเฟืองนั่นเองเนาะทุกคน เห็ดเฟืองก็แซ่บ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแด่ แบบที่แบบเฟืองที่แบบเขาเอามาบ่มหั้นนะ ใส่เชื้อเห็ดหน่อยนึงมันก็ขึ้น หรือว่าเห็ดเฟืองออกตามธรรมชาติก็หลายเนาะ ช่วงนี้เนาะทุกคนเนาะ คือแบบช่วงหน้าฝนแบบเห็ดอิหยังก็ขึ้นออกหลายหั้นนะ น้องตุ๊กก็เลยสิมาแกงเห็ดเฟืองผสมหน่อเนาะทุกคนเนาะ ไปกันเลย ไปเฮ็ดกันเลย คือสิแซ่บ ทุกคน นี่ก็เป็นการแกงหน่อแบบว่านั้นของน้องตุ๊กแหละ ใส่ข้าวเบือใส่นั่น ปกติน้องตุ๊กบ่ค่อยได้เฮ็ดดอก อันแกงหน่อแบบใส่อันข้าวเบือใส่ย่านางเนาะทุกคนเนาะ ปกติก็จะเฮ็ดอันแกงหน่อแบบธรรมชาติหั้นแหละ <laughs> คือบ้านน้องตุ๊กกินนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามื้อนี้จะเฮ็ดแบบไทเวียงเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว บ่ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ปกตินี่ฝีมือแบบนี้ต้องน้องอูแน่นอนเนาะ แกงหน่อนี่ โอ้ สุดยอด เสี่ยวอูนี่ เห็นน้องอูไปบ้านน้องตุ๊กแล้วน้องตุ๊กคิดฮอดแม่ เห็นนั่นไป เห็นน้องอูไปบ้านน้องตุ๊กเนาะ ถ่ายคลิปกินข้าว อันนี้อันนั้นนำแม่ แล้วคิดฮอดแม่เนาะทุกคนเนาะ มาอยู่พี้กะได้หลายเดือนละ สิเข้า 3 เดือนแล้วเนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กมาอยู่นี่ เพราะว่าน้องตุ๊กมาเดือน 3 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 กำลังจะเข้าเดือนที่ 4 เดือนที่ 4 แล้วเนาะทุกคนเนาะ มาอยู่เวียงจันทน์ซะโดนนาน แม่คงคิดฮอดแหละ จักหน่อยแม่นำมา <laughs> แม่นำมาหา ฝนกำลังตกหนักเลย ลมบักแฮงๆเนาะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงบ่ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกำลังหม่าข้าวเบือเนาะนี่ ຕົ້ມໜໍ່ກັບຍານາງໄປກ່ອນເນາະ ດຽວໃຫ້ເຂົ້າເບືອເປັນກ່ອນ ດຽວອັນເຂົ້າເບືອເປັນກ່ອນ ແລ້ວກໍຊິມາຕຳໃສ່ກັບເຄື່ອງ ແລ້ວນ້ອງຕຸກກໍຊິເຮັດໝົກໄຂ່ໃສ່ເຫັດ. ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຍັງໄປເອົາຕອງບໍ່ໄດ້ ຝົນຕົກ <laughs> ຝົນຕົກໜັກ. อันนี้คือเห็ดขอนขาวเนาะทุกคน ນ້ອງຕຸກຈະເອົາມາຕຳເຮັດອັນໝົກໄຂ່ ໝົກໄຂ່ໃສ່ເຫັດ ແຊບໆກິນ. ສ່ວນເຫັດເຟືອງ ເຫັດເຟືອງ ນ້ອງຕຸກເວົ້າບໍ່ຖືກເດີ້ທຸກຄົນ ແຕ່ນ້ອງຕຸກຂຽນໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ แต่ฉันเว้า ฉันพูดไม่ถูกค่ะ ນ້ອງຕຸກເວົ້າບໍ່ຖືກນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເລື່ອງເຫັດ ເຮັດໄດ້ຈ້າ. ແລ້ວກໍເອົາເຊີບັກເຜັດ บักเผ็ดกับมะเอื้อดอันเดียวกันเด้อทุกคน ไม่ต่างกันเลยจ้า ເຮັດໝົກໄຂ່ ເຊີແລ້ວ ແລ້ວຈະໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ວ່ານ້ອງຕຸກເຊີອັນໃດແດ່. ຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະທຸกคนเนาะ ຢູ່ບ້ານນ້ອງຕຸກ ຢູ່ຊຳເໜືອນະ ຊ່ວງນີ້ເຂົາຈະມັກເຫັດແຫຼະ ເພາະວ່າມັນມີເຫັດທຳມະຊາດ ຈະເປັນເຫັດຂອນຂາວທຳມະຊາດບໍ ຫຼືວ່າເຫັດອັນປວກ ເຫັດນັ້ນຢູ່ທຳມະຊາດເນາະ ແລ້ວເຂົາຈະມາເອົາມາເຮັດແກງ ເຮັດໝົກ ເຮັດໝົກກິນ ແຊບໆແຫຼະ. ຮອດຍາມນີ້ລະຢາກໄປເກັບເຫັດຢູ່ ຢູ່ເທິງນາອັນຂອງນ້ອງຕຸກຫັ້ນນະ ມີເຫັດບັກຫຼາຍ. ນີ້ເນາະ ສ່ວນປະສົມຂອງການເຮັດ ມີກະທຽມ ໝາກເຜັດ ທີ່ຈິງມີຜັກບົ່ວຫົວໄດ໋ເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ອງຕຸກບໍ່ມີ ນ້ອງຕຸກກໍເລີຍຊິບໍ່ເຊີ ແລ້ວກະເຊີເກືອ ແລ້ວກະຜົງນົວ ສິ່ງທີ່ຂາດໄມ່ໄດ້ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ ແລ້ວກະຕຳເນາະທຸກຄົນ. ດຽວນ້ອງຕຸກຕຳແປັບ.
ຝົນຕົກແລ້ວກໍຍຸງຫຼາຍໆ ທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ຕຳໃຫ້ມັນແຫຼກແບບນີ້ເລີຍເດີ້ທຸກຄົນ. ຕຳເຫັດກັບເຄື່ອງປຸງທີ່ເຮົາເຊີຫັ້ນນະ ໃຫ້ມັນແຫຼກແບບນີ້ເລີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ມັນແຫຼກແລ້ວ ເຮົາກໍເຕາະໄຂ່ໃສ່ລົງໄປ. ທຸກຄົນ ໄຂ່ຫ້າໜ່ວຍ 10,000 ເນາະ. ແລ້ວກໍຄົນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ. ຕອນໃສ່ເກືອແປ້ງນົວອີ່ຫຍັງກະໃຫ້ມັนພໍດີເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າໃສ່ໄຂ່ໄປແລ້ວຈະຊີມບໍ່ໄດ້ນັ້ນເອງ. ໂອເຄ ບັດນີ້ເຮົາກໍຫໍ່ໃສ່ໃບຕອງໜຶ້ງເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ໃສ່ກະທຽມກັບໝາກເຜັດ ແລ້ວກໍເຂົ້າເບືອກໍຕຳໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າສາວຊຳເໜືອເຮັດແກງໜໍ່ແບບສາວອູຫຼວງຊານກັບໄທວຽງຈັນເປັນແນວໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຊິແຊບບໍ່ ຫຼືວ່າຊິກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຕ້ອງລຸ້ນເດີ້ທຸກຄົນ. ຄືເຮັດຄັ້ງໜຶ່ງແລ້ວໃຫ້ແມ່ກິນນັ້ນ ບໍ່ເປັນກິນເດີ້ທຸກຄົນ. ຄັ້ງນີ້ເປັນຄັ້ງທີສອງ ຄັ້ງທີສອງ ຄັ້ງທີສາມວ່າບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ເຮັດຈົນກວ່າມັນຊິສຳເລັດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳເລັດໜ້ອຍ ສຳເລັດຫຼາຍ ບໍ່ຮູ້. <laughs> ດຽວນີ້ກໍຕຳໄປກ່ອນ. ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືໝໍ້ແກງໜໍ່ຂອງນ້ອງຕຸກ. ລະນ້ອງຕຸກກໍຈະໃສ່ເຫັດລົງໄປ ໃສ່ໝາກໄມ້ລົງໄປ. ແລ້ວກໍຊິໃສ່ເຂົ້າເບືອໄປພ້ອມເລີຍເນາະ. ມັນອາດຈະເປັນພ້ອມກັນເນາະທຸກຄົນ. ຫຼືມັນຈະເປັນອະໂລດເນາະ. ຄົນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນກ່ອນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໃສ່ເຂົ້າເບືອລົງໄປແລ້ວເນາະ ເຫັນນ້ອງອູເຮັດອັນ ใส่ข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือแล้วจึงใส่น้ำเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กซื้อหน่อมาแต่ตลาด น้องตุ๊กก็เลยต้มหน่อใส่กับยานางก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สิมาเสิร์ฟปลาแดกเด้อทุกคน ปลาแดกก็เป็นปลาแดกขวด สองทัพพีไปเลย ใส่สามซะจึงแซ่บ ใส่จนหมดขวด ถ้ามันฟดเนาะ แล้วก็ปรุงให้มันแซ่บๆ ทุกคน เฮาจะมาเบิ่งหม้อกัน เดี๋ยวเฮาจะซิมเลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กใส่แต่ปลาแดกเนาะ ยังบ่ได้ใส่เกลือใส่แป้งนัวหยัง เพราะว่าปลาแดกมันเค็มนั่นเอง แต่จะซิมก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไง แซ่บละบ่ ต้องปรุงอันเด้อเพิ่มบ่เนาะ นัวปลาแดกมาก นัวปลาแดกหลายๆ แซ่บๆ เปิดเถอะ ลิเลย ลิเลย เฮ็ดนะ เดี๋ยวเฮ็ดอันนั้นหั่นเด้ เถือลง จะมาเฮ็ดหมกไข่ ลักใบตอง เฮ็ดเป็นบ่ เออ แท้เอาทางนี้ลง มีน้องชายใส่ให้เป็นประโยชน์เด้อทุกคน เอาฝั่งนั้นเด้ เฮ็ดแล้วละบอกเด้อ เดี๋ยวน้องตุ๊กไปปรุงแกงหน่อต่อกันเนาะทุกคนเนาะ มันกำลังแบบน่าอร่อยเลย น่าแซ่บ มาเด้อ กินแกงหน่อนำน้องตุ๊กเด้อ แกงหน่อใส่เห็ดเผาะปอม <laughs> คือเห็ดเฟืองนั่นเองเนาะทุกคน เฮาจะต้องตื่มเกลือนิดนึง ตื่มเกลือหน่อยนึงเนาะ เพื่อความนัว แล้วก็เสิร์ฟแป้งนัว หิมะตกเลยทุกคน บ่ต้องเบิ่ง เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย นัวหลาย มื้อนี้แกงหน่อน้องตุ๊กต้องสำเร็จแหละ เบิ่งจากสีแล้ว คือสิแซ่บแซ่บ ต้มไก่มาแลกเลยเด้อ ต้มไก่มาแลกเลยเด้อ ถามว่าแลกบ่ แลก ใส่ผักลงไปก็มีผักคะ แล้วก็ยอดหมากอึหรือผักทองนั่นเองเนาะทุกคน ตกความซุ่มซ่ามของน้องตุ๊ก แล้วก็สิเสิร์ฟผักขะแยง และใบแมงลักเนาะ ใบแมงลักเหี่ยวๆ เนาะทุกคน นี่ คือซื้อมามื้อวานนี่ ใส่ลงไปเพื่อความแซ่บหอมอร่อย หอมและกะแซ่บพร้อม แกงหน่อหม้อเยอะ พร้อมกับเห็ดเผาะปอม ถ้าบ่มีปอมก็ของแท้แล้วเนาะทุกคน แกงใส่เห็ดเฟืองก็แซ่บแล้วเนาะ ความแซ่บบ่มีที่ติ เชียมหมอน เชียมนี่ก็ได้อะ ตัวจิลวกต้องนั่น
บ่
จิเสียบไปเลย ลิดแกงหน่อไว้น่าแซ่บบ่
แซ่บ
น่าแซ่บ
นี่มัน
ซิมมันก็เด้อ เพื่อความอร่อย ซิมเบิ่งดู ฝีมือฉันเอง เป็นไงเด้อ จ้างเลย แซ่บแล้ว โอ้ แซ่บกันยกโปเด้อ เออ สั่นล่ะ มื้อหน้ามึงจะได้กินอีก บ่ยอมมึงบ่ได้กิน คู่ไว้เนาะทุกคนเนาะ คู่ไว้ เห็ดเผาะปอมบักแซ่บๆ นี่ทุกคน ลูกค้าคนแรก บ่แซ่บเพราะมันหูไป ญาติกินก่อนกูอีก
กินก่อนผู้เฮ็ดเด้อ
กินก่อนผู้เฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ เพราะน้องชายหิวข้าวแฮงว่าซั่น จักหน่อยไปฮับน้องสาวแล้วก็พากันกิน ทุกคน นี่เนาะ น้องตุ๊กก็จะมาเสิร์ฟเบอร์ตอง เบอร์ตองนี่ถืกฟ้าฝนเนาะ ก็เลยเอามาลวกก่อน เพราะย้านมันแตก ก็สิเฮ็ดแบบนี้ ห่อหมกแบบนี้เลย แล้วเฮาก็สิไปนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นึ่งประมาณ 30 นาที หรือประมาณ 15 นาทีนี่แหละทุกคน นึ่งบ่โดน เดี๋ยวซอกแนวมาขัดก่อนเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่านี่บ่มีตอก บ่มีตอกนั่นเอง นี่น่าจะมีไม้อยู่ ไม้ก็เยอะเหลือเกิน ไม้เสียบปิ้งเอ็น โอ้ ขัดแนวนี้ก็ได้เนาะทุกคน ขัดแนวจำเป็นเนาะ เพราะว่าไม้มันแข็งโพด แล้วก็ตอกมันหนาเด้ แล้วเฮาก็สิเสิร์ฟไหหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีตึงหม้อกระทะนั่นเองเนาะทุกคน นี่ แบบนี้เลย จุ่มลงไป เดี๋ยวน้องตุ๊กเอาฝาหม้อไปใส่ก่อน ฝาหม้อไปใส่ นึ่งปิดไว้ประมาณ 15 นาทีเนาะทุกคนเนาะ พอดีน้องมา พอดีได้กินข้าวแลงเนาะทุกคน ในระหว่างนี้น้องตุ๊กก็สิเคลียร์แบบไปล้างถ้วยล้างทูอีหยังให้เรียบร้อย น้องตุ๊กก็สิไปเฮ็ดเวียกบ้านที่อาจารย์ฝากไว้ถ่าเนาะทุกคนเนาะ นึ่งปะไว้นี่เนาะ ทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กจะเอาไปแบ่งน้องค่ะ น้องข้างห้องเด้อทุกคนเด้อ ตืด ตืด ทุ่งนาเขียวแล้ว ฝนเนาะ ฝนตก ไหม กินข้าวแล้ว
กินหรอกปะ
อ้าว ไปเอานี่มาเหอะ
เอาเด้อ
ไปเฮ็ดแกงหน่อ
แล้ว
นี่
Thank you บ่ฮู้นี่ นี่
กินข้าวแล้ววะ
ใช่แล้ว หนูกินข้าวคนเดียว
ลืมแชทหา
เอาไข่ไปกินบ่
เออ ได้แล้ว มื้อนี้เอื้อยเฮ็ดอันแกงหน่อหม้อเยอะอยู่ ส่วนติ๊กกับติ๊กก็บ่กิน ติ๊กเมาค้างว่าซั่น เอื้อยก็เลยแบ่งมาให้น้อง บ่ฮู้ว่าน้องสิกินข้าว อันนี้คือน้องใหม่เด้อทุกคน
ห้องข้าง ห้องข้าง
ห้องข้างน้องตุ๊กเนาะ เป็นด่านไทยซำเหนือคือกันเด้อทุกคนนี่
จะไปตัดเอาไปบอนงามๆ เด้อ
งามอยู่แล้ว
ย่านบ่งาม
งามอยู่แล้ว
โอเค
ขอบใจเด้อ ไปแล้ว ไปส่งเกียมเครื่องกันเนาะ ถ่าอีนูมากินข้าว
รีวิวเหรอ รีวิวแกงหน่อ
เออ รีวิวแกงหน่อซิเบิ่งเด้อ เป็นอันเด้อล่ะ คอมเมนต์ กี่เมาค้างซะ ทุกคน ถ้าน้องสาวมาแล้วก็กินข้าวนะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวนี้เฮามาเบิ่งหมกไข่ใส่เห็ด <laughs> หมกเห็ดใส่ไข่นำน้องตุ๊กเนาะ ว่ามันเป็นหรือยัง เอาเด้อ คีบออกเนาะ มันฮ้อนมากเลย มือก็ไม่คงนะเนี่ย ไอ้ทู หนึ่ง เห็ดหมกไข่ ไข่หมกเห็ด เป็นละบ่ โทรศัพท์เพอ ทุกคนเป็นแล้วเนาะนี่ ว้าย อายเต็มเลย น่าอร่อย น่าแซ่บ เดี๋ยวเฮามากินข้าวกันเลยเนาะทุกคน น้องสาวก็ได้มาแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนไปกินข้าวก่อน <laughs> มาเด้อ มากินข้าวนำกันเนาะ น่าแซ่บขนาด เดี๋ยวซิมให้เบิ่งก่อน นี่เนาะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย แซ่บ ไปกินข้าวกันเลยจ้ะ ทุกคน ส่วนคลิปนี้นะน้องตุ๊กก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวน้องตุ๊กแล้วก็พาน้องๆกินข้าวกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศที่น้องตุ๊กกับน้องๆกินข้าวกันเลยจ้ะบ๊ายบาย